ในส่วนลึกมันผนึกคำว่าเพื่อน
ย้ำเตือนเพื่อนเราให้คิดถึงกัน
ห่วงหาอาทรอาวรณ์ด้วยความผูกพัน
มากยิ่งกว่านั้นความสัมพันธ์นั้นมากกว่าเพื่อน
สี่ห้องใจ เราแบ่งไว้ให้กันและกัน
เธอฉัน สัมพันธ์ไม่เคยลบเลือน คิดถึงเสมอเพื่อนเกลอคำนี้ย้ำเตือน
ให้มองดวงเดือนเป็นศูนย์กลางยามอยู่ห่างกัน
มากกว่าคำว่าเพื่อน
มากกว่าคำว่าเพื่อน
เปรียบดังเหมือนล้อมใจเป็นดวงเดียวกัน
ประทับตรึงใจไม่เลือนหายสายใยสัมพันธ์
นาทีตรงนั้นเราพบกันด้วยหัวใจ
ในส่วนลึก
มันผนึก คำว่าเพื่อน
ย้ำเตือนเพื่อนเราเฝ้าห่วงห่วงใย ชื่นชมศรัทธาคำว่าพ้องเพื่อนเตือนใจ
ห่างกันเพียงไหน
แต่หัวใจเราอยู่ไกล กัน มากกว่าคำว่าเพื่อนมากกว่าคำว่าเพื่อน เปรียบดังเหมือนล้อมใจเป็นดวงเดียวกัน ประทับตรึงใจ ไม่เหือดหายสาย สัมพันธ์
นาทีตรงนั้นเราพบกันด้วยหัวใจ ในส่วนลึกมันผนึกคำว่าเพื่อน
ย้ำเตือนเพื่อนเราเฝ้าห่วงห่วงใย
ชื่นชมศรัท
ธาคำว่าพ้องเพื่อนเตือนใจ
ห่างกันเพียงไหนแต่หัวใจเราอยู่ใกล้กัน ห่างกันเพียงไหนแต่หัวใจ เราอยู่ใกล้ กัน
ให้เป็นวันดีดีมากด้วย ดีทั้งสถานที่ดีทั้งเพื่อนฝูง เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน ที่ได้มาเจอกันอีกในปีนี้ ปีที่แล้วเราเจอกันหรือเปล่าเจอสิเนาะแต่ว่าเป็นกลุ่มย่อยนะ ปีนี้เป็นกลุ่มใหญ่ ก็ดีมากครูเคยพูดว่าเมืองพานนะ เป็นบ้านหลังหนึ่งของครู มาเมืองพานนี่นอนบ้านใครบ้างก็ไม่รู้ ใครมาก่อนจองก่อนได้ตัวไปก่อนปีนี้ขออภัยที่ไม่ได้ไปนอนเชียงราย นะปีนี้ครูมาได้4รุ่น รุ่น11รุ่น12รุ่น13และรุ่น14ได้4รุ่นนะมาปีนี้นะ ดีมากเลยแล้วก็ขอขอบคุณ โอ้ ครับ นอกจาก
ไปเหนียวอยู่ยังไม่ขออยู่
ไปถ่ายวีดีโออีกหน่อย
อาจารย์ไม่ต้องขอบคุณผมมาขอบคุณอาจารย์ดีกว่าที่มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เวลาเราเป็นญาติกันนะไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้อง นะมันเป็นญาติกัน มันเป็นพี่เป็นน้องกันก็เป็นยังไงครับเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติกันสนิทกันนะ ทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติเห็นหน้าเห็นตากันแล้วมัน อุ้ม มันสดชื่น มันอะไรล่ะอบอุ่นเนาะอบอุ่นอบอุ่น คนลาวเรียกอุ้มโอ้ยมันกลมกล่อม เอาละบ้างในโอกาสสุดท้ายนี้ขอขอบคุณก่อนขอขอบคือเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ คุณตาที่บ้านครูเสียแล้วก็ มีพวกเรา หอมทำบุญไปวันนี้ก็ยังมีคนหอมอีกเพราะว่า ตกข่าวก็อย่างนั้นนะตกข่าวก็ไม่เป็นไรเนาะขอบคุณมากทุกคน ในโอกาสสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกคนและครอบครัวนะครับครอบครัว จงมีพละกำลังกายพละกำลังใจพละกำลังปัญญา โดยเฉพาะกำลังใจสำคัญมากรักกันที่ใจซาบซึ้งกันที่ใจอะไรก็ใจเป็นใหญ่ วาจานั้นบางทีมันพูดไม่หมดเพราะว่าใจมัน มากเหลือเกินนะแต่กลั่นออกมาเป็นคำพูดไม่หมดก็ขอให้รู้ว่าครูทั้งสอง รัก คนเมืองพาน รักพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขปีหน้าปะกันใหม่เนอ สา
ธุ สาธุ
นี่
จำชื่อได้ไหมครับจำชื่อได้ไหม
โอ้จำไม่ได้หรอก ต้องครูวาสนาถึงจำได้ สีมาพอ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับมาเรื่อย
ๆมาเรื่อยๆขอบคุณครับขอบคุณ
เชิญตามไปครับเชิญตามไปครับ
คนนี้ เขย คนนี้ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ไอ้โรคมันไปแล้วมันไปเลยให้มันมา ไปแล้วให้มันไปเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ลูกศิษย์ครับขอขอบคุณ คุณครูทั้งสองครับที่ หาโอกาสมาพบปะพวกเรา ขอให้ คุณครู มีสุขภาพดีนะครับ เช่นเดียวกับผม
ห่างกันเพียงไหนแต่หัวใจ เราอยู่ใกล้ กัน
ครับออกมานี่เขาก็จะเจอนี่ครับโต๊ะครับ ส้มตำครับ น้ำเงี้ยวครับ น้ำเงี้ยวมีนี่ครับปลากำลังปิ้งครับ อันนี้สายปลาแฝกเนาะครับครับ อันนี้บางง่านะโอ้บางง่านี่ปลาตัวใหญ่ขนาดเนาะ ครับ นี่ครับ
นาทีตรงนั้นเราพบกัน
เราดูมุมสูงครับ นี่ ค่อยๆอัน
คนตำดูดีไหม
ฮะ ดูดีคนตำก็ดูดีครับรอครับ นั่นคนเสิร์ฟมาแล้วครับเสิร์ฟไก่ครับไก่ย่างหมูย่าง โอ้ จะชักมาเต้นห่ากับบอก เอาลูกมันจะเอาไปไหน มาแล้วครับนี่ไก่ย่างหมูย่างฝีมือคนเชียงใหม่นะครับเนี่ย โอ้ถั่วมานี่แหมจัดหนัก
ห่างกันเพียงไหน
มา
แต่หัวใจ
ล่ะคือพวกเขาจะกระจายกันอยู่เนาะ กระจายกันอยู่ มานี่แหมมุมแล้วครับ โอ้นี่ไฮเนเก้นครับ เปิ้งกับคนกินกันรถอ่ะโอ้ย เนี่ย
กินไหมคะ ดื่มไหมคะ
ครับครับครับ นี่มานี่มุมแล้วครับ นี่ครับได้เวลา กินข้าวตอนแล้วกินข้าวแรงครับ
ไก่ย่างคุณสุนีสุนันท์เนอะ
ครับสุนีสุนันท์เนาะครับ
ส้มตำฝีมือ
เนี่ยส้มตำไฮโซครับมาส่งถึงที่แล้วครับมาเสิร์ฟครับตำตะกี้นี่ครับ บนห้องส้มตำไฮโซอ่ะ ครับ เดี๋ยว ไอ้ครับประจักษ์เชื่อมังพานครับ มาเสิร์ฟต้มส้มตำจืดอย่างก็ครับ
ไฮโซล้านนา
ไฮโซล้านนาครับมาเสิร์ฟให้ครูวัฒนาครับครูเพชรครับ นี่ ไฮโซล้านนาเนาะ มาวันนี้อัน ศิริมาศ2512สนุกสนานครับ อร่อยไหมครับชิมก่อน ยัง <laughs> ชิมก่อนชิมก่อน เป็นไงบ้างครับ
โอเคโอเค
โอเคนะครับนะโอเคครับ
ก็มีมะกอกด้วย
มีมะกอกอันนี้ผักกับลาบแล้วครับล่ะ ครับ
ลาบอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเนาะ ครับ โอ้กับข้าวเยอะแยะกินกันแบบเอาวิถีชีวิตชาวเหนือครับล้านนา เนี่ยไก่ย่างหมูย่างโอ้แดงสีสวยงามขนาดครับ งามขนาดครับ นี่ใช้เตาอบเนาะ สวัสดีครับสุหลัง
ทำสุข มันหมดไว้ จะ ตายให้เขาลือชาจะให้เขาลือชา ว่าน้ำชื่อผู้ ชนะสิทธิ ผู้ชนะสิทธิ ผู้ชนะสิทธิ ผู้ชนะ สิทธิ